ขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหมอง เออยังอย่างนี้สิมันต้องแบบนี้ มันเคยอย่างนี้มาก่อน
ก็คือชัดเจนเนาะพี่เนาะ
เออ ก็ชัดเจนใช้ได้
ว่าก่อนหน้านั้นก็คือ
โอ้ยมัน2 ปีที่แล้วที่ตัดทำสาวโอ้โห ไม่ดีเลย
แบบว่าแย่เลย
ปุ๋ยก็ใส่อ่ะใช่ ปุ๋ยใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยมาผสมกัน
อ่าฮะ
ปุ๋ยเคมีด้วยผสมกันใส่
อ่าฮะ
มันยังไม่รู้เรื่องเลยไอ้ตะเกียเมื่อกี้ที่ให้ดูนั่นก็ผสมปุ๋ยเคมีนะ
อ๋อ อ๋อครับก็คือมีข้อเปรียบเทียบเลยเนาะพี่เนาะ
อ่า อ่าใช่ใช่ แล้วอันนี้เราใส่แค่ปุ๋ยนี่อย่างเดียวนะไม่ใส่เคมีนะ
ครับ
เออมันก็ใช้ได้อะแล้วก็ลดต้นทุนไปก็ดี
ก็คือจากเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้
อ่า
เล็กไม่เขียว
ใช่ ใช่
ไม่โต
ไม่อ่าใช่
แต่พอใช้ปุ๊บ อวบอ้วนโตไว
อ่าอ่าอ่าอันนี้ยังโตไม่ไหวอันนี้ตัดก่อนอันนู้นอีกอะยังโอ้โหเพิ่งจะได้มาตัดนี่เองมันเล็กถ้าขึ้นมาแล้วมันจะเล็กไงมันจะเรียวเรียวเล็กๆเนี่ยแล้วขึ้นมามันจะแค่เนี้ย
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
อันนั้นมันโอ้โหอ้วนขึ้นมา
โอ้แต่ตรงโซนตรงนู้นนี่ชัดเจนแล้วเนาะพี่เนาะ
อ๋อชัดเจนตรงนู้นชัดเจนเลย
ฮะ เห็นแล้วก็แบบว่า ดีกว่าเที่ยวนั้นเยอะเลยเนาะพี่
ใช่ใช่ ไม่ขึ้นมาแบบโอ้โหแบบเหลืองก็เหลืองแคะแกน
ฮะ
ไม่อยากจะขึ้น
แต่เที่ยวนี้มานี่คือ โอ้
เพิ่งตัดไปเมื่อวานนี้อันเนี้ยตัดไปเนี่ยไปเมื่อวานนี้เราคือเราจะไม่ให้มันสูงจัดสูงจัดแล้วไม่ดี
ครับ
สูงจัดแล้วไม่ต้องอย่างนี้
ครับ
ไม่ เอาแค่ระดับเอวพอ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้มันออกไอ้นี่มา
ครับ
ข้างๆ แผ่ออกมา แล้วค่อยตัดอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ